สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้พี่จะพาน้องๆ มารู้จักกับคำอุทานกันบ้าง ส่วนหน้าตาของคำอุทานเป็นยังไงนั้น เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เช้าวันอาทิตย์ที่สดใส แม่และจอยเดินออกมาสูดอากาศในยามเช้า พร้อมกับถือกรรไกรตัดกิ่งไม้ออกมาด้วย ทันใดนั้น แม่ก็ทำกรรไกรตัดกิ่งไม้หล่น
ว้าย คุณพระ แม่เป็นอะไรคะ ทำไมคำพูดดูแปลกจัง เมื่อกี้แม่ตกใจจ้ะลูก แม่ก็เลยพูดคำอุทานขึ้นมา แล้วคำอุทานคืออะไรคะ คำอุทานก็คือคำที่เปล่งเสียงออกมา เพื่อแสดงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ เช่นดีใจ เสียใจ ตกใจ ประหลาดใจ สงสัย เจ็บปวด สงสาร ปลอบโยนเป็นต้นจ้ะ แล้วจอยรู้ไหมล่ะ ว่าคำอุทานเนี่ย มีเครื่องหมายแสดงว่าเป็นคำอุทานด้วยนะ เครื่องหมายมีลักษณะยังไงล่ะคะแม่ คำอุทานมักอยู่หน้าประโยค และมีเครื่องหมายอัศเจรีอยู่หลังคำอุทานนั้น คำอุทานนั้นจะเป็นคำเดียวหรือหลายคำก็ได้ แม่ช่วยยกตัวอย่างให้ดูหน่อยนะคะ ว่ามีคำอะไรบ้าง เช่น เวรกรรมจริงหนอ ใครนะช่างทำได้ ชัยโย กลุ่มเราชนะแล้ว แหม จะมาก็ไม่บอก โอ้โห ลูกปลามาจากไหนเยอะแยะไปหมด คุณพระช่วย เรื่องนี้ไม่น่าเกิดขึ้นเลยนะ นอกจากนี้ยังมีการใส่เครื่องหมายอัศเจรีหลังคำที่เลียนเสียงธรรมชาติด้วยนะลูก อย่างเช่นคำว่าอะไรบ้างคะ ก็อย่างเช่นคำว่า โครม เปรี้ยง และอีกอย่างหนึ่งคือการใส่เครื่องหมายอัศเจรีหลังข้อความสั้นๆที่ต้องการเน้นหรือคำเตือน เช่นคำว่า ระวัง อันตรายจากไฟฟ้าแรงสูง เอาละจ้า นี่ก็เริ่มสายแล้ว จอยมาช่วยเก็บดอกไม้ไปปักในแจกันกันดีกว่า ค่ะ แม่
เอาเลยครับน้องๆ หมดเวลากันอีกแล้ว เอาไว้ในคาบหน้ามาพบกับเรื่องการอ่านข่าวสารทางราชการกันบ้างนะครับ วันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ